ส่วนพรุ่งนี้ค่ะละครเรื่องใหม่ที่เราจะได้ดูกันนะคะ ก็สนุกแล้วก็ม่วนไม่แพ้กันเลยค่ะ แม่ครัวคนใหม่นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นของผู้จัดอุพัชนีแห่งค่าย Step on T นะคะ ก่อนที่เราจะได้ชมกันในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
เรามีสกู๊ปแนะนำละครเรื่องนี้มาให้ชมกันค่ะ
เมื่อบ้านมนเทียนรักเปิดรับแม่ครัวคนใหม่ สุดฮา
แดดมันหอนจังเลยค่ะคุณหมอ
สุดโกะ
แม่ครัวคนใหม่แห่งบ้านมนเทียน
ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย Step Power ทรี รับประกันความอารมณ์ดีโดยผู้จัดอุพัชนีจารุจินดา
แพรวพราวขึ้น เอะอะอ่อยมากขึ้น โชว์ด้วยมากขึ้น
เรื่องราวของร้อมดาวสถาปนิกสาวสุดมั่น รับบทโดยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับปรำรับบทโดยออกัสวชิรวิทย์คุณหมอจิตแพทย์สุดหล่อ งานนี้มีเหตุให้ล้อมดาวต้องปลอมตัวเป็นไฝดำแม่ครัวคนใหม่แห่งบ้านมนเทียนรักจะมาสืบหาความจริงบางอย่างจนเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก
ไผ่ดำเป็นแหม่ครัวพิเศษ พิเศษใส่ไข่ แต่ถ้าคุณหมอสิใส่ใจก็ได้นะคะ
แต่ทุกอย่างไม่ได้ราบลื่นอย่างที่คิด เพราะณัฐริการับบทโดยไอซ์อธิชนัน ดาราหน้าใหม่อดีตนางพยาบาลของหมอปรำคอยขัดขวาง ความรักของทั้งคู่จะดำเนินต่อไปอย่างไร ไปร่วมลุ้นพร้อมกันและเตรียมยิ้มกว้างไปกับทัพนักแสดงที่มาสร้างสีสันอีกเพียบ แล้วเจอกันหนึ่งทุ่มตรง สอง มีนาคมนี้กับแม่ครัวคนใหม่
คุณหมอสิกินอิหยังคะ คุณหมอชอบข้อยแม่นบ่คะ เออเบลล่า
หนึ่งทุ่มตรง ติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
กันด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ครัวคนใหม่จะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ